เอาวันนี้พี่เคนโด้มาเรื่องอะไรครับพี่
ครับวันนี้เคนโด้ช่วยด้วยนะครับพาผู้เสียหายทั้งหมดนะครับเป็นผู้เสียหายของบริษัท K4 Communication นะครับย้อนกลับไปนิดนึงว่าบริษัท K4 เนี่ยคือบริษัทอะไร K4 เป็นบริษัทที่ได้สัญญาณลายเส้นจากกสทช.นะครับเป็นสัญญาณโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับแต่หลังจากที่ได้รับสัญญาณจากกสทช.ไปแล้วเนี่ยบริษัท K4 ได้เอาสัญญาณไปทำในลักษณะของแชร์ลูกโซ่มีการชวนคนนะครับได้หัวคิวแล้วก็รวมไปถึงมีการระดมทุนในการจ่ายเงินเป็นจำนวนมากนะครับมีผู้เสียหายตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านใช่ไหมครับในในนี้มีใครหลักล้านไหมฮะ เนี่ยครับหลักล้าน เขาให้ลงทุนยังไงครับเขาเอากสทช.เนี่ยมาแอบอ้างว่ากสทช.นั้นอยู่เบื้องหลังของบริษัท K4 คอยผลักดัน K4 เนี่ยให้เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเวลาที่เขาจะหลอกระดมทุนทุกครั้งเขาจะพูดว่าเขาถูกต้องตามกฎหมายโดยมีกสทช.เนี่ยให้สัญญาณโทรคมนาคมมาให้กับบริษัทอย่างถูกต้องทุกคนก็เลยถูกชวนด้วยคำว่ากสทช.ใช่ไหม ถ้าไม่มีคำว่ากสทช.จะไม่มีใครกล้าลงทุนครับและบริษัท K4 ณ ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ถูกจับเรียบร้อยแล้วนะครับโดยบอสเต๋อยู่ในคุกแล้วนะฮะ ตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหานะครับเรื่องของแชร์ลูกโซ่แล้วก็การฉ้อโกงประชาชนด้วยแต่มีหน่วยงานหนึ่งที่ขยับช้าเหลือเกินก็คือกสทช.เราไปเรียกร้องกสทช.นี่หลายรอบให้ยุตินะครับสัญญาณของบริษัท K4 แต่ก็ไม่มีการขยับใดๆให้กับผู้เสียหายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับทำให้ผู้เสียหายเนี่ย เสียหายมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเพราะเขายังคงสามารถเอาคำว่ากสทช.เนี่ยไประดมทุนแล้วก็ไปหลอกลงทุนได้คำถามคือทำไมกสทช.ถึงปล่อยปละละเลยหนึ่งนะฮะที่เราสงสัยนะครับคือให้ลายเส้นบริษัทนี้มาทำแชร์ลูกโซ่ได้อย่างไรอันนี้เราสงสัยใช่ไหมครับกสทช.ไม่ชี้แจงกับเราเลยแม้แต่นิดเดียวว่าอนุญาตให้เขาเอามาทำแชร์ลูกโซ่ได้อย่างไรมันเป็นแชร์ลูกโซ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือแชร์ลูกโซ่โทรคมนาคมโทรคมนาคมเนี่ยนะฮะสัญญาณที่อยู่บนอากาศเป็นสมบัติของชาติใช่ไหมครับ เขาเอาสมบัติของชาติมาหลอกลวงประชาชนโดยกสทช.ละเลยการปฏิบัติหน้าที่รู้แล้วว่า K4 เอาไปทำแชร์ลูกโซ่ก็ไม่ยึดใบอนุญาตนะครับนอกจากนั้นไม่พอนะครับบริษัทได้มีการ ไปประชาสัมพันธ์ในหลากหลายประเทศไม่ใช่แค่ในประเทศไทยชาวเมียนมาเสียหายเกือบทั้งประเทศนะครับเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียอินเดียนี่คือความขายขี้หน้าของประเทศไทยนะครับที่เขาเอาคำว่ากสทช.หลอกคนไทยไม่พอใช่ไหมฮะ ยังไปหลอกชาวต่างชาติเสียหายเป็นจำนวนมาก คาดว่าจะเสียหายราวๆ หนึ่งพัน ล้านขึ้นไป วันนี้เรามาเรียกร้องและเรามาร้องเรียนไม่พอนะครับ เรามาฟ้องมหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กับบอร์ดของกสทช.และผู้บริหารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดเรื่องราวเรื่องนี้มาหลายปี เขาขอมาเป็นสี่ปีแล้วใช่ไหมครับ เอาลายเส้น สี่ ปีโทรคมนาคมมาหลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่ กสทช.ท่านปล่อยปละละเลยมาอย่างยาวนาน และที่สำคัญมันเกิดความเสียหายกับประชาชนคนไทยขนาดนี้หลายล้านบาท